วันนี้ลูกสาวหรือว่าแม่ของหลานๆพามาดูกระต่าย เขตเมืองพิงตงนะคะ เป็นกระต่ายกำพร้าหรือว่ากระต่ายที่เขาไม่เลี้ยงแล้วแต่ว่ารับการทำหมันทุกตัวแล้วนะคะเขาก็เลยเอามาปล่อยที่นี่แล้วที่นี่เป็นที่รับเลี้ยง 姐姐小心你的裙子哦ระวังกระโปรงนะลูกจะเปียกน้ำเขาก็จะปล่อยเป็นธรรมชาติไปเลยนะคะ ขี้เยี่ยวก็จะเลอะแถวนี้แหละ อันนี้น้องระดานะจ๊ะ น้องระดาเป็นหลานสาวคนโตของคุณนายปุ้ย ก็วันนี้คุณตาก็หยุด ก็เลยลูกสาวพามา เพราะว่าคุณนายนอนโรงพยาบาลหลายวัน ลูกสาวก็เลยกลับมาจากไทเปมาเลี้ยงมาดูแลเด็กๆ อันนี้ก็จะเป็นกล่องที่จะแบบว่าบริจาคนะคะ เรายังไม่ได้บริจาคเดี๋ยวเราก็จะใส่อยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นรูปต่างๆ นี่เป็นบริเวณข้างใน เขาก็จะมีอาหารให้เราสั่งกินด้วยนะคะ มีอาหารสั่ง小心啊，姐姐你的裙子哦。น้องไปไหนอ่ะ
他去喂别的兔子。
哦，那边很多只。เยอะมาก ก้อนน้อยๆก็คือขี้กระต่าย <laughs> นี่ มีหลายตัวมาก มีหลายสี
要啊。还要吗？
อันนี้หม้อหายาสีสองต้องล้างมือนะลูก
来，过来，什么都过来。
啊，他不够吃啊。
然后我就再去拿。
<laughs> ระวังกระโปรงเปียกน้ำ
好。
หมดแล้ว ไปหามาม่าไปให้เอาอีก ไปเอาใหม่ลูกมันหมดแล้ว
等一下，等一下。
妹妹用走路的，不可以跑。带了博的。
我拿好。
帽子拿去放给阿公那边。
今年过了吗？
那边还有三只，那夹给他啊，他一样饿啊。不用怕啦，你再夹给他，还有很多只在这里。
还在等着吃呢。
对呀，
靠近一点吧。
你夹给他一只一个，对，还有那一只手不要摸眼睛，不要摸嘴巴。คีบให้มันหลกมันหิว นู่น还有一只在那边小只。
他等他在发呆呢。
对啊，再过去，阿公在旁边没关系，再过去给他。 <laughs>
刚才我在那里，然后有一
那一只啊，那一只。
我要去问别的。
哦，
我有一个
你也饲不了啊。
对，你为什么会吃我的？
什么用雕？你什么用雕？
还有一只哎，
嗯，
它好饿。
很那边那边。
你知道为什么？我觉得他为什么会在上面铺石头？因为兔子会挖出来，你看那里那个洞。
<laughs> 姐姐，你小心你的裙子哦。
我不要给他们咬我裙子啊！
它不会咬你裙子，裙子没有味道。
它不会咬啊，你不要坐地上，它就不会咬。เอ้าหัวละ <laughs> มันฟังรู้เรื่องเหรอลูก เจ๊เตียว给他啊，你不要这样骗他。啊，有很多小朋友要来了，你看很多小朋友要来喂他了。妹妹，你帽子不戴着吼，你个ผักนิดระวังนะลูก ไม่ต้องวิ่ง พาชมบรรยากาศรอบๆด้วยเลยจ้ะ เขาก็จะมีร้านอาหารด้วย มีน้ำมีอะไรให้ขาย นี่พาเดินชมบรรยากาศรอบๆ อันนี้ก็เป็นภาษาจีนนะคะ ฉันก็อ่านออกเป็นบางคำ <laughs> อันนี้ก็เป็นบ้านน้อยของกระต่ายเลยจ้ะ บ้านน้อยของกระต่าย ถ้าตัวไหนมันอยากเข้าไปอยู่มันก็จะเข้าไปอยู่ เขาก็จะเอาน้ำใส่อ่างไว้ เดินรอบๆ พาเดินรอบๆนะ ข้างๆนู้นก็จะเป็นสวนไอ้เขาเรียกอะไรนะหมากเลยจ้ะเขตนี้เขาจะปลูกหมากกันเยอะมากเลยจ้ะคนไต้หวันเขาเคี่ยวหมากกันเลย รถไปอยู่ข้างล่างนู่น นู่นฉันเห็นหลังคา ตรงนู้นน่าจะเป็นสวนอาหารหรือว่าจะเป็นร้านอาหารไทยหรือเปล่า เมฆฝนมาอีกแล้วจ้ะ เมฆฝนมาอีกแล้วให้ดูรอบๆบรรยากาศเด้อ สวัสดีทักทายทุกคนเด้อจ้าฉันก็ไม่ค่อยได้ลงคลิป ในวิดีโอสั้นเด้อจ้าฉันในวิดีโอยาวๆฉันก็ส่วนมากฉันไปลงใน story เด้อจ้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ คุณยายปุ้ยหรือว่าคุณนายปุ้ยด้วยเด้อพี่น้องเอ้ยคนโคราชในไต้หวันเด้อจ้า ชีวิตบ้านๆไม่ได้หรูหราอะไรไม่ได้ร่ำได้รวยอะไรหรอกจ้ะอยู่ก็ตามประสา ลูกหลานพ่อแม่ลูก เราก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนด้วยจ้ะถ้าลูกมาก็ถึงจะได้พาไปเที่ยวไปอะไรเนาะจ้ะถึงจะอยู่ไต้หวันนานก็ไม่ค่อยได้รู้ถนนหนทางเท่าไหร่เพราะว่าเป็นไม่ค่อยได้ออกไปไหนมาไหนสมัยก่อนก็ทำแต่งานเนาะจ้ะทำงานเลี้ยงลูก ก็เลยไม่ได้ไปเที่ยวไหนพอลูกโตแล้วก็ลูกก็ ว่างเขาก็พามาเที่ยวที่วันนี้เขาพามาเที่ยวเพราะว่า ลูกสาวมีเวลาอีกวันหนึ่งพรุ่งนี้เขาก็จะกลับไทเปไปทำงานแล้วจ้ะเพราะว่าเขาก็ลางานมาด่วนเพราะว่าช่วง อาทิตย์ที่แล้ว คุณนายปุ้ยหรือว่าคุณยายปุ้ยได้เข้าโรงพยาบาล ฉุกเฉินเนาะจ้ะเนาะ ก็จะมาฝากบอก FC ทุกคนที่เคยเข้ามาดูมาติดตามนะจ้ะว่าทำไมเข้าโรงพยาบาลฉุกเฉินเพราะว่า ท่อปัสสาวะอักเสบแล้วลามเชื้อตัวนั้นมันลามไปเข้าไปถึงไตเนาะจ้ะทำให้ไตอักเสบเนาะจ้ะ แล้วก็เกิดอาการตัวร้อนมากถึงขั้นไม่มีเรี่ยวมีแรงนะจ๊ะก็เลยต้องได้เข้าไปนอนโรงพยาบาลอยู่เกือบ อาทิตย์เนาะจ้ะเนาะ ก็เลยฝากบอกทุกคนด้วยจ้ะเผื่อใครอยากรู้ใครไม่อยากรู้ก็แล้วไป <laughs> พูดให้ฟังเฉยๆกระต่ายน้อยมันมามองฉัน <laughs> ที่นี่เขาก็จะมีอาหารคนก็เริ่มทยอยมาแล้วจ้ะเพราะเขาเปิด 10 โมงเช้า เพราะว่าที่นี่มันอยู่ข้างในมากคุณตาก็นั่งอยู่นั่นก็ลูกสาวเลยจ้ะลูกสาวคนที่สอง ลูกสาวคนที่สองฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเด้อหลานก็กำลังเพลิดเพลินกับ การ เอาอาหารให้ กระต่ายน้อยนู่นตัวน้อยก็อยู่นั่น บ๊ายบายจ้าขอบคุณทุกคนด้วยจ้า